สวัสดีครับทุกๆคนพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้ก็มากันถึงที่ย่าน หลังรามเลยนะครับ ของกินเยอะมากๆครับย่านหลังรามนะครับขายกันทั้งวันจะมีเยอะก็ช่วงตอนเย็นนะครับตลาด วันนี้ผมก็พามาที่ร้านนายอ้วนนะครับนายอ้วนก็จะมีหลายเมนูนะครับมีทั้งข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ร้านนี้เขาใจดีมากๆนะครับทั้งพริกขี้หนูสด ขิงซอยแล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยตั้งไว้ให้เน้นๆแน่นๆกันเลยนะครับที่โต๊ะ ตักทานกันได้ไม่ยั้งเลยนะครับน้ำจิ้มเป็นหม้อๆเลยนะครับน้ำจิ้มก็จะเป็นสูตรไหหลำนะครับมีความหวานเค็ม มันๆเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยครบรสเลยนะครับ มาแล้วนะครับกับชามแรกนะครับผมสั่งมาเป็นข้าวมันไก่ผสมนะครับก็จะมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดไปเลยนะครับ ไก่ต้มที่เนี่ยเด็ดมากๆนะครับทั้งเนื้อนุ่มหอม ตัวหนังก็จะหนาๆหนึบๆนะครับสำหรับคนชอบหนังไก่ร้านนี้เด็ดเลยนะครับ น้ำซุปดีมากๆครับเผ็ดร้อนกลมกล่อมเข้มข้น ไก่ทอดเด็ดมากครับเนื้อจะชุ่มๆฉ่ำๆเครื่องเทศซึมเข้าเนื้อหอมๆเลยนะครับ ทอดได้หนังกรอบฟู อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องเอาพริก ขิง โรยไปเน้นๆกันก่อนเลยนะครับเสียดายนะครับขิงที่นี่เป็นแบบขิงซอยถ้าเป็นแบบขิงโขกมันจะอร่อยกว่านี้นะครับ โรยพริกกับขิงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามด้วยน้ำจิ้มโปะลงไปเน้นๆเลยนะครับช้อนมาแต่เนื้อๆเลยนะครับ เน้นเนื้อเนื้อเราสายเผ็ดๆมันๆอยู่แล้ว ก็ต้องเน้นเนื้อเนื้อนะครับ ราดไปเลยครับเน้นๆน้ำจิ้มน่าทานจริงๆเลยนะครับ สีสันหน้าตา ความหอมของเต้าเจี้ยวแล้วก็ พวกซีอิ๊วหอมมากๆครับผม มาครับมาถึงขั้นตอนของการชิมนะครับ ตักมาเลยครับคำใหญ่ๆเน้นๆกันไปเลยครับ ไก่ต้มก็จะสั่งมาเป็นตรงเนื้อน่องนะครับก็จะมีเอ็นส่วนน่องตรงนี้ทีเด็ดเลยนะครับทั้งหนึบๆกรุบๆกรอบๆอร่อยมากๆเลยครับ ข้าวหอม ไก่ดีเนื้อนุ่ม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวหอมหอมหวานมันเค็มครบรสเด็ดครับข้าวมันไก่ร้านนี้ ก็มาตามกันต่อที่ตัวบะหมี่เกี๊ยวบ้างนะครับ สั่งมาเป็นตัวบะหมี่เกี๊ยว แห้ง ทุกอย่างนะครับเพิ่มไข่มาหนึ่งฟอง สำหรับราคาอาหารร้านนี้นะครับก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ห้าสิบบาทธรรมดาห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษก็หกสิบบาทส่วนจะเป็นพิเศษเพิ่มอย่างอื่นก็น่าจะเป็นอย่างละสิบบาทนะครับ ผมชามนี้สั่งมาเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งพิเศษก็หกสิบบาทนะครับเพิ่มไข่อีกสิบบาทเป็นหก เจ็ดสิบบาทนะครับ บะหมี่เส้นเล็กเรียวดีดูน่าทานนะครับมาลองทานกันดูครับ เสียดายนะครับ เส้นเละไปหน่อย แต่ก็มีความหอมมัน หอมกลิ่นไข่แล้วก็ตัวแป้งสาลีอะครับ หอมมากๆครับผม ตัวไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยเห็นแล้วมันอดใจไว้ไม่ไหวจริงๆครับ ก็ต้องสั่งมาทาน บะหมี่เกี๊ยวก็รสชาติดีนะครับ ทั้งพริกกั้วถั่วป่นหอมๆเลยครับ ตัวหมูกรอบเนี่ยเด็ดเลยนะครับ หมูกรอบหนังฟูกรอบเนื้อนุ่ม หมูแดงก็หอมๆเลยนะครับ เข้ากันแบบลงตัวมากๆครับ ทั้งบะหมี่เกี๊ยว หมูแดงหมูกรอบ สำหรับพิกัดร้านในอ้วนนะครับ ก็จะอยู่ปากซอยหัวหมาก ยี่สิบเก้า นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับ ขายจนถึงเวลา สี่ทุ่มนะครับ ของทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านครับ